สวัสดีครับ วันนี้ช่องเล่าประวัตินะครับ ก็จะมาเล่าประวัติของศิลปินระดับตำนานอีกหนึ่งท่านนะครับ เขาคนนั้นก็คือปูพงษ์สิทธิ์คำภีร์ พงษ์สิทธิ์คำภีร์ เกิดวันที่ สอง พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยสิบ ที่อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย โดยมีพ่อเป็นผู้ช่วยแพทย์ในโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้บ้าน พงษ์สิทธิ์เริ่มสนใจดนตรีและก็กีฬาฟุตบอลมาตั้งแต่วัยเด็ก และภายหลังจากที่เรียนจบการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนปทุมเทพวิทยาคารแล้ว พงษ์สิทธิ์ก็มุ่งหน้าสู่จังหวัดขอนแก่น เพื่อสอบเรียนต่อที่วิทยาลัยเทคนิคไทยเยอรมันขอนแก่น แต่กลับต้องผิดหวัง เพราะวันประกาศผลสอบกลับไม่มีชื่อของเขา พงษ์สิทธิ์จึงตัดสินใจสมัครเรียนในโรงเรียนเอกชน ชื่อโรงเรียนช่างกลภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพื่อไม่ให้เสียเวลาและเป็นการเตรียมความพร้อมในการสอบครั้งหน้า หลังจากเวลาผ่านไปหนึ่งปี จึงได้เข้าสมัครสอบที่วิทยาลัยเทคนิคไทยเยอรมันขอนแก่นอีกครั้ง และครั้งนี้พงษ์สิทธิ์ก็ไม่ผิดหวัง ช่วงมาเรียนที่นี่ พงษ์สิทธิ์ได้เข้ามาเป็นนักฟุตบอลของวิทยาลัย รวมทั้งฝึกการเล่นกีตาร์ไปพร้อมกัน ถึงขนาดแต่งเพลงไว้หลายบทเพลงด้วยกัน จนกระทั่งได้มีโอกาสร่วมเล่นดนตรีกับวงดนตรีรุ่นพี่ในวิทยาลัย ชื่อวงลีทายในตำแหน่งมือกีตาร์ และนั่นก็เป็นก้าวแรกในการเริ่มต้นของการเป็นนักดนตรีของพงษ์สิทธิ์ ช่วงนั้นวงรีทายได้มีโอกาสเล่นเป็นวงเปิดให้กับศิลปินเพื่อชีวิตอย่างคาราวานและพงเทพกระโดนชำนาญ ทำให้พงษ์สิทธิ์ได้มีโอกาสทำความรู้จัก และคาราวานก็เป็นวงแม่แบบให้กับพงษ์สิทธิ์ตลอดมา ภายหลังจากจบการศึกษาในระดับปวช แผนกช่างกลโรงงาน พงษ์สิทธิ์ก็เดินทางเข้าสู่กรุงเทพมหานคร โดยมาพักอยู่กับซูรพินพุทธิชาติ และปราโมทม่วงไหมทอง ซึ่งต่อมาเป็นสมาชิกวงซูซู ด้วยความตั้งใจที่จะเป็นนักดนตรีอย่างเต็มตัว โดยมีนักดนตรีที่เคารพนับถือและชื่นชอบอยู่สองท่าน คือหงาคาราวานและเล็กคาราบาว ที่คอยให้คำปรึกษาและความช่วยเหลือ จนในระยะแรกก็ได้มาร่วมงานกับวงคาราวาน โดยเป็นนักดนตรี backup ในตำแหน่งมือกีตาร์ และมีโอกาสได้ทัวร์คอนเสิร์ตสันติภาพในประเทศกัมพูชา รวมทั้งคอนเสิร์ตที่ประทับใจอีกแห่งคือปูวิชยาคาร คอนเสิร์ตนครวัด จนกระทั่งในที่สุด ก็ออกอัลบั้มชุดแรกในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ ชื่อชุดถึงเพื่อนกับบริษัท Buffalo Head ที่มีสมาชิกวงคาราบาวเป็นผู้ดูแล และได้สุเทพปานอำพันธ์หรือเอ็ดดี้ซูซูมาช่วยอีกแรงหนึ่ง ด้วยงานชุดนี้ไม่ถือว่าประสบความสำเร็จเท่าไหร่นัก แต่ก็มีเพลงฮิตอย่างถึงเพื่อนเรียนและงานที่ถูกเปิดให้ได้ยินกันบ่อยๆในยุคนั้น พงษ์สิทธิ์ คำภีร์เริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม จากเพลงตลอดเวลาในอัลบั้มเสือตัวที่สิบเอ็ด ซึ่งออกกับค่ายรถไฟดนตรี พร้อมทั้งได้ทำเพลงประกอบละครตะวันชิงภพ ซึ่งได้มีโอกาสที่จะนำเพลงดังกล่าวไปบรรจุรวมอยู่ในอัลบั้มบันทึกการเดินทางด้วย แต่ติดอยู่ตรงที่มีปัญหาทางด้านลิขสิทธิ์เพลง จึงจำเป็นต้องถอดออกภายหลัง แต่พงษ์สิทธิ์ได้นำเพลงโรงเรียนของหนูมาใส่ไว้แทน และเป็นอัลบั้มที่แฟนเพลงรู้จักกันมากขึ้นหลังจากวางจำหน่าย ไม่ว่าจะเป็นเพลงคิดถึง โรงเรียนของหนู เธอผู้เสียสละ ไทรโยค แม่เป็นต้น พงษ์สิทธิ์มีชื่อเล่นว่าปู แต่บางครั้งแฟนเพลงจะนิยมเรียกเขาว่าคำภีร์ ตามชื่อนามสกุลที่เจ้าตัวเรียกตัวเองในแต่ละอัลบั้ม โดยในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พงษ์สิทธิ์ก็ออกอัลบั้มชุดมาตามสัญญา ที่มีเพลงที่เป็นที่รู้จักกันคือสุดใจไถ่เธอคืนมาและมาตามสัญญาที่เล็กคาราบาวศิลปินรุ่นพี่ที่พงษ์สิทธิ์ชื่นชอบมาร่วมร้องอีกด้วย โดยช่วงปีนั้นพงษ์สิทธิ์ได้รับความนิยมสูงสุดจนได้รับฉายาตำนานเพลงเพื่อชีวิตรุ่นที่สาม หรือเจ้าพ่อเพลงเพื่อชีวิต พงษ์สิทธิ์ คำภีร์เป็นนักร้องที่มีโทนเสียงไพเราะ มีลูกคอก้องกังวานเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ดังนั้นเพลงที่นิยมและรู้จักกันของแฟนเพลงมาจนถึงปัจจุบันมักจะเป็นเพลงช้า เนื้อหาซึ้งๆ บรรยายถึงความรักและความเหงาเป็นต้น ตามรายชื่อเพลงที่ได้กล่าวมาในข้างต้น และในส่วนของเพลงเร็วที่เป็นที่รู้จักกันดีได้แก่เพลงหนุ่มน้อยยอดชายทองดีทองเคนักแสวงหามอให้อะไร อีกคนหนึ่ง บันทึกคนถนน แรงยังมีเป็นต้น ปัจจุบันด้วยสภาพกระแสดนตรีในประเทศไทยเปลี่ยนไป จึงทำให้ชื่อเสียงและผลงานของพงษ์สิทธิ์ คำภีร์เริ่มซาความนิยมและกล่าวถึงลง แต่พงษ์สิทธิ์ก็ยังได้ผลิตงานออกมาเป็นระยะระยะ และผลงานเพลงในสมัยที่ยังโด่งดังสุดขีดก็ยังคงเป็นที่นิยมของกลุ่มแฟนเพลงเพื่อชีวิตอยู่เหมือนเดิม ภายหลังจากเข้ามาอยู่กับค่ายรถไฟดนตรี พงษ์สิทธิ์จึงได้เปิดการแสดงคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของตนขึ้นในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก โดยใช้ชื่อว่าปิดเปิดสัญญาณดาดฟ้าลานจอดรถห้างฟอร์จูเนอร์ทาวน์ รัชดา ตามด้วยคอนเสิร์ตปลั๊กอินที่ได้ร่วมงานกับเล็กคาราบาวในปีเดียวกัน และต่อมาปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด พงษ์สิทธิ์ได้มีการย้ายค่ายมาอยู่กับ เอ็ม Square และออกอัลบั้มเราจะกลับมา พร้อมมีการจัดคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่า อะคูสติกคอนเสิร์ต ดนตรีกลางแจ้งผ้าแดงและคำภีร์ โดยมีศิลปินรับเชิญอย่างเล็กคาราบาวและหงาคาราวาน มาสร้างสีสันและความสนุกให้กับแฟนเพลง ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด พงษ์สิทธิ์ได้ร่วมงานกับแอดคาราบาวเป็นครั้งแรกในคอนเสิร์ตใหญ่ที่มีชื่อว่า คอนเสิร์ตสามตำนานเพื่อชีวิตร่วมกับหงาคาราวาน โดยมีวง ออเคสตรา บี เอส โอ หรือวงดุริยางค์ซิมโฟนีกรุงเทพ เป็นวงแบ็กอัพ โดยคอนเสิร์ตครั้งนี้ เป็นการนำศิลปินเพื่อชีวิตทั้งสามยุคมาเล่นบนเวทีเดียวกัน เพื่อบันทึกรอยต่อสำคัญของทั้งสามศิลปินด้านต่างๆ หรือจะเป็นคอนเสิร์ตการกุศลอย่างคอนเสิร์ตหัวใจสีขาว โดยที่รายได้ส่วนหนึ่งจะมอบให้กับมูลนิธิธรรมรักษ์วัดพระบาทน้ำพุ จังหวัดลพบุรี จนกระทั่งในช่วงเวลาครบรอบ สิบห้า ปี บนถนนสายดนตรีของพงษ์สิทธิ์ ก็ได้จัดคอนเสิร์ต สิบห้า ปีคำภีร์เต็มขั้น ขึ้นในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า รวมทั้งพงษ์สิทธิ์ยังได้จัดทำโครงการช่วยเหลือสังคมคือ โครงการห้องสมุดคำภีร์เพื่อเด็กในชนบทอีกด้วย จนกระทั่งปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พงษ์สิทธิ์ได้ย้ายมาอยู่กับ Warner Music Thailand รวมทั้งได้ออกอัลบั้มบันทึกคนบนถนน และมีคอนเสิร์ต สิบเก้า เข้า ยี่สิบ เสือออกลาย ซึ่งเป็นการแสดงคอนเสิร์ตในโอกาสย่างเข้าสู่ทศวรรษที่สองในการทำดนตรีของตัวเอง โดยมีหงาคาราวานและเล็กคาราบาว อาจารย์ธนิตศรีกินดี และฝนธนสุนทรเป็นแขกรับเชิญ และในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พงษ์สิทธิ์ได้เปิดการแสดงคอนเสิร์ตครั้งใหญ่ขึ้นอีกครั้ง โดยใช้ชื่อว่าฮักเสี่ยว ณ หอประชุมใหญ่ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ โดยมีแอดคาราบาว ปาล์มมี่ และวงอพาร์ตเมนต์คุณป้า ร่วมเป็นแขกรับเชิญ และในวันที่ ยี่สิบ เมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้แสดงคอนเสิร์ตอยู่อย่างสิงห์ ณ ธันเดอร์โดม เมืองทองธานี โดยมีชาตรีคงสุวรรณ มือกีตาร์ระดับเทพ ไพบูลย์เกียรติเขียวแก้ว สินเจริญบราเธอร์ ณัฐฐาวีรนุชทองมี และชุมพลเอกสมยา ลูกชายคนโตของพลตำรวจเอกสมเพียรเอกสมยา ร่วมเป็นแขกรับเชิญพิเศษ ถัดมาในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พงษ์สิทธิ์ได้กลับมาอีกครั้งกับคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่า สิงห์ Presents พงษ์สิทธิ์คำภีร์ Live by Request ซึ่งจัดขึ้นที่ แซกโซโฟนผับ เพราะเป็นสถานที่ที่มีความผูกพันของพงษ์สิทธิ์เอง และการจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้มีการจำกัดจำนวนแฟนเพลงตัวจริงไว้ที่ หนึ่งร้อย ท่านเท่านั้น ไม่มีการจำหน่ายบัตร และเพื่อที่จะได้มีการสื่อสารระหว่างพงษ์สิทธิ์กับแฟนเพลงได้อย่างทั่วถึง โดยการแสดงครั้งนี้จัดในรูปแบบอะคูสติก และเล่นด้วยเครื่องดนตรีไฟฟ้าเพื่อสร้างความบันเทิงให้กับแฟนแฟนเพลง อย่างเต็มที่รวมไปถึงการพูดคุยไต่ถามความเป็นไป ความรู้สึกต่างๆกับแฟนเพลงได้อย่างใกล้ชิด และเปิดโอกาสให้แฟนๆ ได้ขอบทเพลงต่างๆที่อยากฟังกันอย่างเต็มที่ สมกับเป็น Live by Request หรือสดตามคำขอ นอกจากนี้ยังให้แฟนๆที่มีความสามารถขึ้นมาร่วมเล่นกีตาร์ร้องเพลงกับพงษ์สิทธิ์อย่างเป็นกันเองอีกด้วย ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พงษ์สิทธิ์ได้ออกอัลบั้มมีชื่อว่า ยี่สิบห้า ปีมีหวัง ตามการครบรอบ ยี่สิบห้า ปีบนถนนสายดนตรีของพงษ์สิทธิ์ และได้มีการทัวร์คอนเสิร์ตครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตการเป็นศิลปินของพงษ์สิทธิ์กับคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่าหัวใจเพื่อชีวิต ยี่สิบห้า ปี พงษ์สิทธิ์คำภีร์ รักกันตลอดเวลา ที่พร้อมมอบความสุขแทนคำขอบคุณให้กับแฟนเพลงใน เจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ ในการแสดงคอนเสิร์ตสุดท้ายของทัวร์คอนเสิร์ต ณ ลานแอคทีฟสแควร์ เมืองทองธานี ในวันที่ สิบห้า ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้มีการชุมนุมและทำร้ายร่างกายของกลุ่มผู้มาร่วมคอนเสิร์ตจำนวนหนึ่ง จนทำให้ต้องยุติการแสดงลงกลางคัน แต่แล้วการแสดงคอนเสิร์ตใหญ่ที่จะต้องต่อให้จบ ก็ได้เริ่มขึ้นอีกครั้งในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก ซึ่งเป็นการปิดท้ายงานครบรอบ ยี่สิบห้า ปี พงษ์สิทธิ์คำภีร์ ที่เริ่มกันมาตั้งแต่ต้นปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อย่างสมบูรณ์ อีกทั้งยังมีสองศิลปินระดับตำนานหงาคาราวานและเล็กคาราบาว รวมทั้งเป้อารักษ์ อดีตมือกีตาร์วงเสลอ และศิลปินรุ่นใหม่ ที่ยกให้พงษ์สิทธิ์เป็นศิลปินในดวงใจ ขึ้นมาร่วมแจมกับพงษ์สิทธิ์บนเวทีด้วย และในวันอาทิตย์ที่ แปด กันยายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่โรงละครอักษรา คิงเพาเวอร์ พงษ์สิทธิ์ได้จัดคอนเสิร์ตใหญ่ร่วมกับเล็กคาราบาวอีกครั้ง กับอะคูสติกคอนเสิร์ต ปลั๊กหลุด สอง ตอนเสียบปลั๊ก สดใส ไม่อึกทึก ซึ่งเป็นการครบรอบ ยี่สิบ ปีของอัลบั้มปลั๊กหลุดอีกด้วย โดยจำกัดผู้ชมเพียง หกร้อย ท่านเท่านั้น เพื่อความใกล้ชิดและเป็นกันเอง และภายหลังในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พงษ์สิทธิ์ก็ได้มีคอนเสิร์ตใหญ่อีกครั้งตามคำเรียกร้องจากแฟนเพลงกับคอนเสิร์ตโรแมนติก โรแมนติกครั้งแรกของเจ้าพ่อเพลงเพื่อชีวิตที่มีชื่อว่าคอนเสิร์ตคำภีร์เพลงรักณไบเทคบางนาหอ หนึ่งศูนย์ห้า โดยพงษ์สิทธิ์ได้ รวบรวมบทเพลงรักทุกสถานะมากล่อมใจให้แฟนๆ พร้อมด้วยศิลปินแขกรับเชิญพิเศษที่มามอบความหวานอย่างสมบูรณ์แบบอย่างลิเดียและสแตมอภิวัตร ซึ่งในแง่มุมของบทเพลงรักครั้งนี้ได้ถูกหยิบมาเล่น ร้องบนเวทีคอนเสิร์ตอย่างต่อเนื่องเป็นครั้งแรก เพื่อให้แฟนเพลงได้สัมผัสกับความเป็นเจ้าพ่อเพลงรักเพื่อชีวิต ของพงษ์สิทธิ์ได้อย่างเต็มที่สมบูรณ์แบบ โอเคครับสำหรับการเล่าประวัติในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ หรือว่ามีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ที่ด้านล่างของวิดีโอนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ